โอ้ เพชรมาแล้ว เพชรมาแล้ว อ๋อ รองเท้าเห็นข้างเดียว ไปหามาให้น้องเด้อ ไอ้รองเท้าน้องหายไปไหน อุ่น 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 จี้ จี้ โน โน โอ้ นี่ไง ใส่เลย ใส่ให้น้องเลย ใส่ให้น้องเลยนะ มีข้างเดียว
นั่น แป๊บเดียว นั่น
นั่น
เอาไป
เอาไป เอาอุ้มน้อง อุ้มน้องดีๆ อุ้มน้องดีๆ นะ โอ้ย ไหวไหม ไหวไหม ไหว อึ๊บ โอ้ย ไหวไหมลูก ไหวไหม คือใดนี่ ฮะ คือว่าแม่นจอมยุทธ โอ้ย แคมแม่มปีน แคมแม่มปีนแล้ว โอ้ย พรุ่งนี้น่าจะลอยกระทงที่ห้วยเตยนะคะ พรุ่งนี้ โอ้ย พุ้นน่ะอุ้มน้องมา โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ผู้หนึ่งอุ้มน้องมา พุ้นน่ะ โอ้ย น้องเป็นอะไรลูก น้องไม่สบายเหรอคะ มาให้ยาย มาหาหมอมา ยายตรวจให้ โอ้ย น้องลงนะ น้องลง โอ้ย ไหน ไหน ดูปากก่อน ดูจมูกก่อน ดูตาก่อน ดูหน้าผากก่อน โอ้ รองเท้า รองเท้าหาย
มือ มือ
ไหนมือ มืออยู่ไหนลูก มือไม่สบายเหรอคะ
อะไร
ช่วยด้วย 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 เอาไหนสะดือ สะดืออยู่ไหน สะดือกับท้องอยู่ไหนเนี่ย ท้องเป็นอะไร น้องเป็นอะไรลูก น้องเป็นอะไร น้องปวดท้องบ่ น้องเป็นอะไร น้องฉีดยาตรงไหน ฉีดยา
ไหว้
ไหว้ ไหว้ ฉีดยาตรงไหน
ไหว้ ไหว้
ไหว้ ไหว้ ไหว้ โอ้ย โอ้ย หอมน้อง น่ารักจังเลย ไปละ อุ้มน้องไปอีกละ อ่ะ สลับกันแล้ววันนี้ เอา อ้าว ทีนี้คนนี้อุ้มมา เป็นไรคะ ไม่สบายเหรอคะ
อะไร
ไหน ตรงไหนเจ็บ
เจ็บ
เจ็บตรงไหนลูก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สบาย
เออ ไม่สบาย โอ้ ไม่สบาย โอ้ย น้องไม่สบาย